สวัสดีครับผมนะครับอนุชาลุงไฮเตอร์วันนี้ครับขออนุญาตนะครับปิดการขายนะครับรถขุดนะครับ1รายการนะครับเป็นรถขุดนะครับไซส์6ตันนะครับยี่ห้อ KIPOR นะครับรุ่นนะครับ KDG นะครับ60นะครับหมายเลขนะครับ lot number 1707นะครับถ้าท่านใดนะครับเห็นว่าเราดูเหมือนปิดการขาย2รายการนะครับรายการที่2นะครับก็คือจะเป็นโคมัสุ PC 30นะครับ MR1 นะครับซึ่งสินค้ารายการนี้เราไม่ได้ปิดการขายแต่อย่างใดนะครับแต่ลูกค้าเนี่ยเอามาเก็บงานนะครับเอามาเช็คระบบนะครับคือซึ่งสินค้ารายการนี้ก็จะเป็นสินค้าของเรานะครับในเมื่อก่อนนะครับหรือพูดง่ายคือลูกค้าต้องการเอากลับมา renovate ประมาณนั้นนะครับแต่เป็นลูกค้าเจ้าเดียวกันซึ่งลูกค้าเจ้านี้ไม่ซื้อเราเป็นครั้งแรกแน่นอนนะครับคือซื้อมาหลายรายการแล้วนะครับขออนุญาตนะครับเข้าเรื่องนิดนึงครับสินค้านะครับรายการนะครับ KIPOR นะครับ KDG 60นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์เชื้อเพลิงดีเซลนะครับขนาด4สูบปั๊มนิ้ว control ซ่านน้ำมันนะครับรูปแบบภายในห้องเก๋งหรือภายในห้องควบคุมเนี่ยก็ถือว่ากว้างขวางนะครับใหญ่โตทางร้านเราก็จะมีการ renovate ครับคือเก็บงานเช็คระบบรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเช็คนู่นเช็คนี่นะครับให้รถเนี่ยอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นติดเครื่องเสียงนะครับติดตั้งระบบแอร์ติดฟิล์มนะครับอุปกรณ์อะไรอีกมากมายนะครับที่เรามีแถมติดตั้งไปให้นะครับ สำหรับสินค้ารายการนี้ครับที่ผมจบกับลูกค้าไปนะครับในราคานะครับ400,000นะครับ90,000 บาทนะครับก็จะมีการรวม VAT รวมภาษีรวมบริการจัดส่งของแถมอีกมากมายเพียบนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้เป็นเอกสารนะครับครบถ้วนนะครับมีใบจัดจำหน่ายนะครับแล้วก็จะมีทั้งเอกสารนะครับคือใบกำกับภาษีนะครับสรรพากรแล้วก็รวมไปถึงนะครับคือเกี่ยวกับพวก คู่มือนะครับในการบำรุงรักษาในการดูแลต่างๆเรามีให้หมดนะครับสัญญาซื้อขายจากทางห้างหุ้นส่วนนะครับจากทางร้านเรานะครับเรามีครบถ้วนนะครับของแถมนะครับอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะพวกชุดประแจนะครับกระบอกอัจจารบีเอเลยต่างๆนานาเรามีให้หมดนะครับให้ลูกค้านะครับคือไม่ต้องมาเดือดร้อนนะครับวิ่งหาอุปกรณ์นะครับในการซ่อมบำรุงหรือในการบำรุงรักษาเลยนะครับเรามีให้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับให้ดูด้วยแล้วก็เป็นเบื้องต้นนะครับในการซ่อมบำรุงประมาณนะครับ นะครับสำหรับนะครับสินค้ารายการนี้ก็ถือว่าปิดการขายนะครับอย่างเป็นทางการนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งในร้านเราในขณะนี้นะครับก็จะมีสินค้านะครับอีกมากมายทั้งเรื่องของแมคโครและเรื่องอะไรนะครับให้ทุกท่านนะครับและรวมถึง FC นะครับได้ติดตามนะครับได้รับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นการขายอุปกรณ์อะไหล่นะครับทุกอย่างเรามีนะครับในที่นี่นะครับแล้วก็รวมไปถึงรถแมคโครนะครับในณเวลานี้นะครับผมก็จะมีนะครับหลากหลายนะครับสเปคหลากหลายขนาดนะครับที่ยังมีหลงเหลืออยู่นะครับในสต็อกนะครับซึ่งสินค้านะครับประมาณสักปลายเดือนสิงหาคมก็จะมีชุดใหม่เข้ามาแต่ก็ผมก็ยังบอกไม่ได้นะครับว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนเพราะสินค้าเนี่ยยังไม่ได้เริ่มประมูลแต่คอนเซ็ปต์ของเราก็คือสินค้าทุกรายการนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับที่ผมจะนำเสนอได้ก็คือต้องให้มันอยู่ในถึงมือผมเองก่อนนะครับเราถึงจะได้บอกราคาได้บอกรายละเอียดได้นะครับว่ารถเป็นแบบไหนสเปคอะไรยังไงนะครับตอนนี้สินค้านะครับยังมืดมนอยู่นะครับซึ่งยังไม่ได้เอามาแต่ในร้านเราในขณะนี้ที่ยังมีสต็อกหลงเหลืออยู่เนี่ยก็จะมีไซส์4ตัน5ตันขึ้นไปนะครับและ ขอย้ำนะครับว่าจะมีตัว2ตัน5หลงเหลืออีกตัวหนึ่งก็จะเป็น PC นะครับ25นะครับรุ่น7นะครับซึ่งสินค้านะครับรายการนี้นะครับผมยังไม่ได้มารีวิว สินค้าเนี่ยมันมาเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมแล้วนะครับแต่ยังไม่มีโอกาสได้มารีวิวนะครับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับรูปภาพรายละเอียดนะครับผมจะ ลงนะครับให้ท่านได้เห็นนะครับเพียงคร่าวๆนะครับถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อนะครับมาที่ช่องทางนะครับ Facebook Line นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับหรือ YouTube นะครับติดต่อมาได้ทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอนุชานะครับมวยเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ